แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟิล์มนะคะ หมายเลข 73 ค่ะ อังคารอินอุ่นโชติค่ะ
โอเคมาเล่นต่อไป
สวัสดีค่ะ ปิงปองธนชยาบรรพบุรุษหมายเลข32ค่ะ
ท่านสุดท้ายแล้ว
สวัสดีค่ะ หมายเลข 54 ค่ะ เล็กพิมรพัฒน์พัชรการกุลค่ะ
น้องเล็กหนูรู้ตัวไหมนะหนูเหมือนดาราช่องสามมีคนทักปะเหมือนน้องแพง เหมือนไหมเหมือนคล้ายๆเนาะอ่ะวันนี้เรามีกิจกรรมให้เล่น1 ถึง 17เรื่องมาหนึ่งหมายเลขหมายเลขอะไรเอ่ย
หมายเลข1ค่ะ
หมายเลขหนึ่งเขาบอกว่าคิดยังไงกับการที่ต้องเป็น Public Figure ให้กับประชาชนในการเป็นนางงามตอบค่ะ
หนูว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ เพราะว่าการเป็นนางงามก็คือเป็นแบบอย่างที่ดี และในเมื่อเราเป็นแบบอย่างที่ดีแล้ว ก็อยากให้คนอื่นทำตามในสิ่งที่เราเป็นในแบบอย่างที่ดีค่ะ
โอเคก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้สังคมด้วยอ่ะ
หมายเลข5ค่ะ
หมายเลข5คำถามมีอยู่ว่าคิดอย่างไรกับคำว่านางงามกับการเมืองเป็นของคู่กันตอบครับ
ค่ะทุกคนมีสิทธิอย่างเท่าเทียมกันตามหลักสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานนะคะ ตามกฎหมายของบ้านเมืองนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนนะคะรวมถึงนางงามก็มีสิทธิ์ที่จะออกสิทธิ์ออกเสียงนะคะ เพราะเราก็คือประชาชนคนไทยค่ะ
โอเคอ่ะท่านสุดท้ายถือไมค์เองอ่ะเดี๋ยวเลือกมาหนึ่งคำถามครับ
มีถึงเท่าไหร่นะคะ
1 ถึง 17 1ไปแล้ว5ไปแล้วหมายเลขอะไรเอ่ย
17ละกันค่ะ
17นะคำถามมีว่าถ้าหากกองประกวดเวที MissTiffany นี้มีหญิงแท้มาประกวดและปลอมแปลงเอกสารแต่มีพฤติกรรมเบื้องหน้าเป็นจริตสาวสองที่ตบตาทุกคนได้จนดูไม่ออกนะและเข้ารอบมาแล้วด้วยคุณมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไรประท้วงหรือยอมรับเพราะอะไรตอบครับ
ก็ต้องประท้วงนะคะ เพราะว่าเรามีกฎค่ะ เราก็ต้องเคารพกฎกติกานะคะ การที่คุณปลอมแปลงคือคุณก็ไม่เคารพสิทธิของคนอื่น คุณเหมือนคุณเข้ามาโกหกอะค่ะ แล้วเราจะนำคนที่เขามีพฤติกรรมโกหกแบบนี้ เพื่อไปส่งต่อหรือว่าให้เขาเป็นตัวแทนได้ยังไงคะ
เป็นตัวแทน
ซึ่งหนูก็มองว่าไม่สมควรค่ะ เราต้องประท้วงค่ะ
โอเคชัดเจนตรงประเด็นมากๆขอบคุณทุกท่านนะครับ
ค่ะ ขอบคุณ